สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Heaventise News Cast รายการข่าวบันเทิงเทคโนโลยีสุดฮอตแห่งปี 2025 ผมธนา
และดิฉัน มิ่งขวัญค่ะ วันนี้เราสองคนจะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่กำลังเปลี่ยนโลกกันแบบสนุกสุดๆ รับรองว่าทุกประเด็นฮอต ทุกเทรนด์ร้อน เรานำมาฝากกันครบแน่นอนค่ะ
เปิดฉากกันด้วยข่าวที่มาแรงที่สุดในปีนี้เลยครับ ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ปี 2025 ถือเป็นปีทองของ AI เลยก็ว่าได้ เพราะตอนนี้ AI ไม่ได้แค่ช่วยตอบแชทหรือสั่งงานง่ายๆ อีกต่อไป แต่เจาะลึกถึงการสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆ ทั้งภาพ เสียง วิดีโอ และแม้แต่แต่งเพลง บริษัทเทคโนโลยีระดับโลกอย่างสหรัฐ จีน และยุโรป ต่างแข่งกันพัฒนา Generative AI ที่ฉลาดล้ำขึ้นทุกวันครับ
ใช่ค่ะพี่ธนา ตอนนี้ Generative AI ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในวงการไอทีอีกต่อไป แต่ขยายไปถึงวงการบันเทิง การศึกษา และแม้แต่การแพทย์ ตัวอย่างที่น่าสนใจคือ ในแวดวงดนตรี มีศิลปิน AI ที่สามารถแต่งเพลงฮิตขึ้นชาร์ต หรือในวงการแพทย์ AI ช่วยวินิจฉัยโรคซับซ้อนได้แม่นยำขึ้นหลายเท่าค่ะ แต่แน่นอนว่าความท้าทายก็มาแรงไม่แพ้กัน ทั้งเรื่องจริยธรรมและการควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล
พูดถึง AI แล้วต้องไม่ลืมข่าวเด็ดที่ MIT สหรัฐอเมริกาเพิ่งเปิดตัว แคปซูลรูปดาวที่กินแค่สัปดาห์ละครั้ง สามารถควบคุมอาการของโรคเรื้อรังได้ถึง 7 วัน เทคโนโลยีนี้ใช้ AI วิเคราะห์ปริมาณยา และปล่อยยาในร่างกายอย่างแม่นยำ ลดภาระผู้ป่วยได้มหาศาลครับ
ว้าว เทคโนโลยีแบบนี้ทำมาเมืองไทยเมื่อไหร่ รับรองว่าคุณหมอและคนไข้ยิ้มแก้มปริแน่นอนค่ะ นอกจาก AI ในวงการแพทย์แล้ว ยังมีเรื่องของ AI governance หรือการกำกับดูแล AI ที่ทั่วโลกเริ่มให้ความสำคัญมากขึ้น เช่น สหภาพยุโรปที่ออกกฎหมายควบคุม AI เพื่อป้องกันการใช้งานในทางที่ผิด และสร้างความโปร่งใสให้กับประชาชน
ต่อกันที่ข่าวฮอตฝั่งเอเชีย สิงคโปร์เพิ่งเปิดตัว AWS Innovation Hub ศูนย์กลางนวัตกรรมระดับภูมิภาค ที่รวมเอาเทคโนโลยีล้ำสมัยมาไว้ในที่เดียวครับ ไม่ว่าจะเป็น AI IoT Cloud Computing หรือแม้แต่ Metaverse ที่นี่กลายเป็นแหล่งบ่มเพาะสตาร์ทอัพและนักพัฒนารุ่นใหม่ที่อยากปั้นไอเดียให้กลายเป็นจริงเลยครับ
พูดถึง Metaverse ต้องบอกเลยว่าปีนี้แรงไม่หยุดค่ะ Metaverse ไม่ได้เป็นแค่โลกเสมือนสำหรับเกมเมอร์อีกต่อไป แต่กลายเป็นเวทีสำคัญของทั้งธุรกิจ การศึกษา และงานบันเทิง เช่นบริษัทในไทยเองก็เริ่มใช้ Metaverse จัดอีเวนต์ ประชุมงาน หรือแม้แต่เปิดร้านค้าแบบ 3D ที่ลูกค้าสามารถเดินเลือกสินค้า ผ่านอวตารได้เหมือนเดินห้างจริงเลยค่ะ
และที่ขาดไม่ได้ก็คือเทคโนโลยี AR VR ที่ทำให้ประสบการณ์ใน Metaverse สมจริงยิ่งขึ้น ปีนี้ Apple และ Samsung เปิดตัวแว่น AR รุ่นใหม่ ที่น้ำหนักเบา ใส่ได้ทั้งวัน ไม่ปวดหัว แถมยังมีแอปพลิเคชันเพื่อการเรียนรู้ และฝึกทักษะใหม่ๆในโลกเสมือนได้แบบอินสุดๆ เลยครับ
กลับมาที่เรื่องการเปลี่ยนแปลงของโลกกันบ้างค่ะ รถยนต์ไร้คนขับ หรือ Autonomous Vehicles ก็เป็นอีกหนึ่งกระแสที่มาแรงสุดๆ ปีนี้เมืองใหญ่ทั่วโลกอย่างซานฟรานซิสโก เซี่ยงไฮ้ และมิวนิก เริ่มให้บริการแท็กซี่ไร้คนขับเต็มรูปแบบแล้วนะคะ AI ควบคุมเส้นทางแบบเรียลไทม์ลดอุบัติเหตุ และประหยัดพลังงานอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
และแน่นอนว่ารถยนต์ไร้คนขับต้องมาคู่กับพลังงานสะอาด ปีนี้เทคโนโลยีโซลาร์เซลล์รุ่นใหม่ และแบตเตอรี่โซลิดสเตตถูกพูดถึงมากที่สุด เพราะสามารถเก็บพลังงานได้มากขึ้น ชาร์จเร็วขึ้น และปลอดภัยกว่าเดิม หลายบริษัทในจีนและยุโรป เปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ ที่วิ่งได้ไกลเกือบเท่ารถน้ำมันแล้วครับ
พูดถึงพลังงานสะอาด ต้องไม่ลืมเทคโนโลยีไฮโดรเจน ที่กำลังเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมยานยนต์และพลังงานทั่วโลก แม้ว่าต้นทุนการผลิตไฮโดรเจนสีเขียวจะยังสูงอยู่ แต่หลายประเทศในยุโรปและญี่ปุ่น ก็เริ่มลงทุนสร้างสถานีเติมเชื้อเพลิงไฮโดรเจน และผลักดันนโยบายพลังงานสะอาดอย่างจริงจังแล้วนะคะ
อีกหนึ่งข่าวที่น่าภูมิใจสำหรับคนไทยครับ ดีป้า หรือสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิตอลได้ประกาศโรดแมปสร้างกำลังคนดิจิตอล1ล้านคนต่อปี เพื่อผลักดันไทยสู่ศูนย์กลางเทคโนโลยีอาเซียน พร้อมทั้งจับมือกับ Microsoft นำ AI มาปั้นรัฐบาลดิจิตอลอย่างเต็มรูปแบบเลยครับ
และในภาคธุรกิจเอง AI ก็เข้ามายกระดับการคาดการณ์ความต้องการสินค้า หรือ AI Demand Forecasting ให้แม่นยำขึ้นแบบสุดๆ ค่ะ ช่วยให้ผู้ประกอบการวางแผนสต็อกสินค้าได้ตรงใจลูกค้า ลดของเสีย เพิ่มกำไร ธุรกิจ FMCG ในไทยหลายเจ้าตอนนี้เริ่มใช้เทคโนโลยีนี้กันแล้วนะคะ
มาถึงข่าวนวัตกรรมเพื่อสังคมกันบ้างครับ หุ่นยนต์ดูแลผู้สูงอายุ กลายเป็นเทรนด์ใหม่ในญี่ปุ่นและยุโรป หุ่นยนต์เหล่านี้สามารถช่วยเตือนให้ทานยา ตรวจวัดสุขภาพ หรือแม้แต่พูดคุยคลายเหงา ได้ด้วย AI ที่เข้าใจอารมณ์และความต้องการของผู้สูงวัยเลยครับ
และสำหรับสายเกษตรกรรมก็ไม่น้อยหน้า IoT ในภาคการเกษตรกำลังเปลี่ยนวิธีทำงานของเกษตรกรยุคใหม่ เซ็นเซอร์อัจฉริยะช่วยตรวจวัดความชื้นในดิน คาดการณ์สภาพอากาศ และควบคุมการให้น้ำหรือปุ๋ยแบบแม่นยำ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต และยังรักษาสิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะคะ
พูดถึงเทรนด์โลกยังมี Quantum Computing หรือคอมพิวเตอร์ควอนตัมที่กำลังจะเปลี่ยนวิธีคำนวณข้อมูลขนาดใหญ่ในอุตสาหกรรมต่างๆ เช่น การเงิน การแพทย์ และการวิจัยวิทยาศาสตร์ บริษัทเทคโนโลยีชั้นนำอย่าง IBM Google และ Alibaba กำลังแข่งกันพัฒนาเครื่องควอนตัมที่เร็วและเสถียรที่สุดในโลกเลยครับ
และเมื่อเทคโนโลยีโตเร็ว ภัยไซเบอร์ก็โตตาม Cybersecurity หรือความปลอดภัยไซเบอร์ปีนี้มาแรงมาก หลายองค์กรเริ่มใช้ระบบ Zero Trust และ AI Based Security ป้องกันการโจมตีและข้อมูลรั่วไหล ใครที่ทำธุรกิจออนไลน์ต้องติดตามเทรนด์นี้ให้ดีนะคะ
อีกข่าวที่น่าสนใจ หุ่นยนต์อเนกประสงค์ หรือ Polyfunctional Robot กำลังเป็นที่นิยมในภาคอุตสาหกรรม และคลังสินค้า เพราะสามารถปรับเปลี่ยนหน้าที่ได้หลากหลาย ตามความต้องการ ตั้งแต่ขนส่งสินค้าไปจนถึงประกอบชิ้นส่วนในสายการผลิต ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและลดต้นทุนแรงงาน
และที่มาแรงไม่แพ้กันค่ะ คือเทคโนโลยีเสริมสมรรถภาพทางสมอง หรือ neurological enhancement ที่ช่วยให้มนุษย์พัฒนาทักษะใหม่ๆ ผ่านการเชื่อมต่อสมองกับเครื่องจักร ไม่ว่าจะเป็นการฟื้นฟูผู้ป่วยอัมพาตหรือการเรียนรู้แบบปรับตามบุคคลในอนาคต
ปิดท้ายในวันนี้โดยข่าวดีสำหรับสายครีเอเตอร์ SanDisk เปิดตัวสินค้ารุ่นใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อคอนเทนต์ครีเอเตอร์โดยเฉพาะ ช่วยให้การถ่ายทอดและจัดเก็บไฟล์วิดีโอความละเอียดสูงทำได้เร็วขึ้น ตอบโจทย์สายงานบันเทิงและสื่อดิจิตอลสุดๆ เลยครับ
และแน่นอนค่ะ โลกเปลี่ยนเร็วแบบนี้ อย่าลืมติดตามเทรนด์เทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างใกล้ชิด เพราะทุกนวัตกรรมที่เกิดขึ้นวันนี้ อาจกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม Heaventise News Cast วันนี้นะครับ
ถ้าชอบข่าวสนุกๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และ follow รายการของเราทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ